วันนี้ก็จะมาว่ากันถึงเรื่อง พัดลมนะครับ พัดลมสำหรับ รถดีเซลนะหรือว่ารถที่ ใช้ ใช้สายพานนะครับ สายพาน สายพานด้านหน้าเครื่องนะครับ ด้านด้านหน้าเครื่องนะ แต่ถ้ารถเก๋งใช้ข้างก็จะใช้พัดลมไฟฟ้านะ พัดลมไฟฟ้าไม่ดีครับ บางคันก็ เป็นที่แอร์รวมกันนะครับ พัดลมหม้อน้ำกับ แอร์ตัวเดียวกันนะครับ ก็บางทีก็เจ็ดหมื่นโลก็เสียนะ ก็บางคันถ้าเปิดไว้ก็ไหม้ก็มีครับ บางคันเปิดไว้ไม่ไหม้มันหลวมขลุกขลักก็ยังใช้ได้ก็มีนะครับ ก็ พิจารณากันดูนะครับ แล้วก็ส่วนดีเซลนะครับที่ เครื่องวางหน้านะครับ เครื่องวางหน้า ก็ อันนี้ก็คือพัดลมไม่มีแรงนะครับ พัดลมไม่มีแรง คือไม่มีแรงเลย แต่บางคันนี่ใส่ใส่น้ำยาเยอะนะครับ ใส่น้ำยาเยอะเกิน ดับเครื่องปุ๊บ พัดลมหยุดกึกกึกกึกนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ก็คือไม่ช่วยผ่อนแรงเลย เครื่องยนต์ไปแล้ว แต่ดึงดึงเครื่องไว้นะครับ เพราะว่าน้ำยา น้ำยาพัดลมเยอะเกินนะครับ น้ำยาฟรีพัดลมเยอะเกิน ก็ต้องพักออกครึ่งหนึ่งครับ แต่บางคันอย่างนี้เบานะ เบาเกินก็ไม่ได้ครับ เครื่องก็จะร้อน น้ำมันเครื่องก็จะแห้ง น้ำก็จะแห้งนะครับ อันนี้เครื่องก็จะร้อนจี่เนี่ยไม่มีกำลังเลยครับ ก็เราจะมาลองนะครับว่าถ้าเรา รถติดแล้วเครื่องร้อน ถ้าเราเร่งไว้พันห้าจะช่วยได้ไหมเอ่อลองเร่ง จะลองเร่งพันห้าร้อยรอบดูนะ เวลารถติด แล้วก็อยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวก็ต้องใช้ไม้ ใช้ไม้เหมือนล็อก ล็อกเบรก ล็อก ตั้งศูนย์รอนะ นี่เราก็เร่งไว้ที่พันห้า โหมือเดียวยากนะ <laughs> มือเดียวค่อนข้างยาก อ่ะนี่มันเบรกนี่หว่า เร่ง เร่งไว้ที่พันห้าร้อยรอบ มันไม่ได้ศูนย์นะ มันไม่ได้ศูนย์เลื่อนไม้ออกใช้ศอกช่วย เร่งไว้ที่ ประมาณพันห้าร้อยรอบนะ จะช่วยได้ไหมเวลารถติดเครื่องร้อนนะ ปรากฏว่า ช่วยได้นะ ช่วยได้ ช่วยได้ เร่งไว้พันห้าร้อยรอบช่วยได้นะ โอเคนะก็สำหรับคนที่ฉุกเฉินนะครับ ก็ ความร้อนขึ้นรถติดนะครับรถติด การจราจรในอัดรถติดแล้วก็ด่วนนะครับมันก็ไม่สามารถดับเครื่องได้รถติดแล้วก็ จะจะไปเข้าอู่มันก็รถติดจะไปไม่ได้นะครับก็ เครื่องร้อนนะครับก็ให้ทำการเร่งเครื่องไว้ครับเวลารถติดเร่งเครื่องไว้พันห้าร้อยรอบก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ลมแรงลมแรงช่วยได้ แต่ถ้าเราผ่อนปุ๊บก็ไม่ได้นะถ้าผ่อนเหลือแปดร้อยรอบแปดร้อยห้าสิบรอบก็ไม่ได้นะเพราะว่า พัดลมไม่มีกำลังเครื่องร้อนอันนี้ช่วยได้นะอันนี้ระบายได้ดีนะก็สรุปว่า ถ้าฉุกเฉิน รถติด น้ำยาฟรีพัดลมมัน น้อยนะครับพัดลมไม่มีแรงหมุนเราก็สามารถ เร่งเครื่องนะครับตอนรถติดไว้พันห้าร้อยรอบได้ก็จะช่วยได้นะเร่งเร่งเครื่องไว้พันห้าร้อยรอบช่วยได้นะโอเคนะ